มีหลายคนสงสัยว่าเครื่องปั่นไฟแบบตู้เก็บเสียงนี้เสียงดังมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าบางคนกังวลเรื่องเสียงมากๆว่าถ้าสตาร์ทเครื่องปั่นไฟใช้งานแล้วเสียงมันจะดังแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องปั่นไฟของเราเนี่ยเสียงดังแค่ไหนนะครับโดยเราจะเปรียบเทียบกับเครื่องปั่นไฟและรถนะครับผมโดยที่เราจะใช้เครื่องยนต์ CC เท่าใกล้เคียงกันนะครับโดยเครื่องปั่นไฟตัวนี้จะมี CC อยู่ที่ 3.9 ลิตรนะครับหรือ 3,900 CC นะครับและรถที่เราจะใช้เป็นรถที่เป็นเครื่อง 3,000 ซีซีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับว่าอันไหนเสียงดังกว่ากัน อันนี้ขณะเครื่องปั่นไฟทำงานนะครับ อยู่ข้างเครื่องเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าผมพูดเสียงจะดังกว่าอีก อันนี้คือความดังของเสียงของเครื่องยนต์รถขนาดเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับผมเราจะเทียบกับเครื่องยนต์ 3,900 ซีซี นะครับผมของเครื่องปั่นไฟ อันนี้จะเป็น เสียงเครื่อง รถขณะที่เดินเบา 1,000 รอบ โอเคเดี๋ยวเราจะเร่งไป 1,500 รอบนะครับ เราจะเห็นได้ว่าความแตกต่างนะครับเครื่องปั่นไฟจะดังกว่าเสียงของเครื่องรถยนต์อยู่หน่อยหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่า CC ของเครื่องยนต์ไม่เท่ากันนะครับต่างกันถึง 900 ซีซีผมขอสรุปอย่างนี้ว่าในความเป็นจริงแล้วถ้า CC เครื่องยนต์รถเท่ากันเนี่ยความดังอาจจะใกล้เคียงกันท่านใดที่อยากรู้แต่ไม่อยากมาฟังด้วยตัวเองลองมาฟังข้างๆรถก็ได้ครับแล้วจะรู้ว่าเครื่องปั่นไฟของเราดังแค่ไหน ขอบคุณครับ